ชายจตุรวิทย์แก้ววงวาน
นางสาวภูสนิสาคงเหลือนะครับ
นายธนดลอภิชาติโยธิน
เด็กหญิงอารัญญดาสานุกิจไพศาลครับ
นายชยกรเจริญวงศ์
เด็กหญิงณัฐไทยคล่องบำรุงครับ
นายภัทรพลปะนตา
นายชนินทรเขมพัฒนพงศ์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
เชิญรับชมค่ะ
โอมสีคเนสายะ นะมะหะ นะมัสเต
มันคงเป็นทัชมาฮอลตัวนั้นคนพิเศษ เนรมิตให้ได้ดังใจไม่มีตะเกียงวิเศษ คนคนเข้าไปมีอารมณ์ก็คนเข้าไปเสกและสรรมาซะจนหัวใจระโจกระจวย
เธอสร้างวิมานลอยฟ้ารักเธอช่างอลังการ เธอมีรักเดียวใจเดียวสัญญารักฉันคนเดียว คนคนเข้าไปมีการก็คนเข้าไปเสกและ โอ้กระจวย
Release Mara Release Mara รักนะจ๊ะรักนะจ๊ะรักตามสนุกเลย Release Mara พูดจาสนุกเลยจะไม่ได้จะไม่ได้ก็อยู่เฉยๆแล้วไม่ต้องมอง ฮัลโหลกะ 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 ฮัลโหลกะ
Let's go.
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลกาเฮเลเลกาที่นี่จ้าที่นี่จ้าออกมา เฮเลเลกาเฮเลเลกาที่นี่นะจ้ามานะ มามามาที่นี่รีบมา มามามาที่นี่มาเถอะ มามามาที่นี่รีบมา มามามา
YTMF
เรามาจอยเรามาจอยกัน ได้ดีได้เท Good boy. Let's start to beat. ไม่ต้องบอก